กราบสวัสดีท่านผู้ชมและผู้ติดตามอาจารย์ยโสธรานะคะ วันนี้นะคะอาจารย์พาทุกท่านมาที่ปราสาทละลมทม ปราสาทละลมทมนะคะมีอายุ เก้าร้อยถึงหนึ่งพัน ปี เป็นศิลปะเขมรเขมรโบราณนะคะ เป็นศิลปะเขมรนะคะ แล้วก็ที่นี่เป็นศาสนสถานในคติฮินดูนะคะ บูชาพระศิวะนะคะ และก็ทวยเทพสำคัญหลาย ๆ พระองค์ ปราสาทละลมทมได้ถูกการสร้างมาและมีอายุที่เก่าแก่ ภายนอกบริบทของชุมชนแห่งนี้อาจจะเป็นชุมชนโบราณมาก่อน แล้วก็มีการ ตั้งแล้วก็อาศัยกันอยู่อย่างหนาแน่น ที่นี่น่าจะมีศิลปะประเพณีวัฒนธรรมภาษาการแต่งกายอาหาร และวัฒนธรรมท้องถิ่นชุมชนที่เกิดขึ้นอยู่อย่างดาดเดินมานับพันปีแล้ว ปราสาทละลมทมได้บอกว่าที่นี่มีอะไร มีที่มาอย่างไร มีพัฒนาการอย่างไร วันนี้อาจารย์ยโสธราเลยมาเยือนปราสาทละลมทมในภาคยามเย็น น่าจะเป็นบรรยากาศดีๆที่ทำให้ทุกท่านรู้สึกว่าต้องมนต้องตาและต้องใจ แล้วก็อยากจะเดินทางมาที่ปราสาทละลมทมณบ้านศรีสุขอำเภอ บ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์แห่งนี้กราบขอบคุณกราบสวัสดีค่ะ